ไก่นะคะ เด็กๆคนไหนที่ว่าง จากการเรียนตอนออนไลน์ ก็อยากจะเข้ามาออกกำลังกายก็เข้ามาช่วยกันขุดคลองไส้ไก่มาปลูกต้นไม้พื้นฐานนะคะที่เห็นว่า
เป็น ก่อน
มัน
พอวันนั้นที่ไป
มีรูปมีทรงขึ้นมาก็เพราะว่าฝีมือของบุคคลเหล่านี้ทั้งนั้นเลยค่ะนะคะ
แค่ เออ แต่ สรุปว่าตอนนี้
จากนั้นเสร็จนะคะ
ปลูกแล้ว
เกิดอะไรขึ้น
ระดับน้ำที่ต่ำ เรารู้สึกให้เราไป น้ำมันก็ซึมลงมาด้วย
อะค่ะ
มันก็เลยแห้ง แต่ละปีมา
อันนี้ก็
ที่มาตั้งเข้าใจว่า
โดมหลังนี้ค่ะ เดิมทีมีอยู่ก่อนแล้วนะคะ เป็นโดมที่เราใช้สำหรับในการจัดการเรียนรู้เรื่องของพืชเขตร้อนนะคะ ของกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์ทำไมต้องมาเรียนรู้เรื่องพืชเขตร้อนด้วยเหตุผลก็คือพื้นที่อำเภอแม่ใจค่ะ มีการปลูกแตงแคนตาลูปนะคะจำนวนมาก ดังนั้นแคนตาลูปเป็นพืชเขตร้อนนะคะ ไม่ได้เป็นพืชของญี่ปุ่นนะคะ แต่ญี่ปุ่นเอาไปปลูกที่ประเทศเขาจนได้รับชื่อเสียงต่างหากนะคะ พืชเขตร้อนตัวนี้มันไม่ได้ใช้น้ำมากแต่มันอ่อนแอ เพราะฉะนั้นเมื่อคนในอำเภอแม่ใจปลูก เด็กก็จะต้องรู้ว่าเขามีวิธีการปลูกและการดูแลยังไง โดมตรงนี้ก็เลยใช้เป็นโรงเรือนสำหรับการเรียนรู้นะคะ ช่วงนั้นก็เราก็จะบอกว่าไม่มีทางเป็นไปได้ที่การปลูกแคนตาลูปหรือเมลอนจะไม่ใช้เคมีภัณฑ์ในการป้องกันหรือกำจัดแมลงศัตรูพืชนะคะ ด้านล่างด้านหน้าถัดมาจะเห็นได้ว่าเป็นนานะคะ เป็นนาข้าวดินสีขาวนะคะ แล้วก็มี พื้นที่โล่งๆอย่างนี้เลยค่ะนะคะ แล้วก็แบ่งพื้นที่กันนะคะ เห็นได้ว่ามีข้าวเห็นไหมคะว่าออกจริงๆค่ะนะคะ มีต้นข้าวขึ้น แต่ข้าวที่ปลูกนะคะ มันไม่ได้เจริญงอกงามนะคะ ได้ผลผลิตเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ อย่างที่เกษตรกรทั่วไปเขาทำเพราะเราหนึ่งเน้นนาอินทรีย์นะคะ แล้วก็ธาตุอาหารเองก็น้อยมากนะคะ ใส่ลงไปก็เป็นมูลสัตว์อย่างที่ว่าค่ะ ในนาก็จะเป็นหญ้าเยอะมากเด็กก็จะต้องลงไปเก็บหญ้าในนาข้าว นี่ก็ปลูกเองนี่เป็นนาดำค่ะ เป็นนาดำท่านผู้อำนวยการลงมาช่วยกันดำนานะคะ ท่านผู้อำนวยการวิจิตรวงชัย ตอนนี้ท่านย้ายไปอยู่ที่พะเยาวิทยาคมนะคะ ก็ปลูก ครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นครั้งที่หนึ่งที่เริ่มลงนะคะ ไถก็ไถด้วยแรงงานเด็กนะคะ ได้เรียนรู้ด้วยกันนะคะ นั่นท่านผู้ปกครองนะคะ ยามว่างท่านก็เข้ามาช่วยดูแลน้ำในพื้นที่นานะถ้ามีน้ำน้ำก็จะเต็ม แต่ถ้าไม่มีน้ำเนี่ยค่ะ ก็จะเห็นอย่างนี้ค่ะ ก็จะต้องมีหาน้ำเข้าไปช่วยนะคะ อันนี้ก็พอเริ่มครบวงจรคลองไส้ไก่มีน้ำ เริ่มมีการตรวจคุณภาพน้ำนะคะ เพราะเราอยากรู้ว่า ถ้าเราทำอย่างนี้มันจะส่งผลต่อคุณภาพน้ำไหม สิ่งที่เราใส่ลงไปในพื้นที่นี้ คุณภาพน้ำเราเป็นยังไงถ้าเราทำไปต่อในอนาคตคุณภาพน้ำของเราจะเป็นยังไงมันจะดีขึ้นมันจะส่งผลอะไรไหม เขาก็จะมีการตรวจหาค่า pH ค่า DO BOD ซึ่งมันก็เป็นกระบวนการเรียนรู้ที่เราปลูกฝังให้กับเด็กๆวันข้างหน้ากลับไปอยู่ที่บ้านเขาก็สามารถที่จะใช้ชุดนี้ได้นะคะเพราะเขามีจำหน่ายในท้องตลาดเยอะแยะค่ะ อันนี้ก็เริ่ม ทำ สวนสมุนไพรฟ้าทลายโจรนะคะก็ได้รับความร่วมมือจากคณะศิษย์เก่านะคะที่เห็นก็เป็นศิษย์เก่าเข้ามาช่วยงานนะคะก็ทำทุกภาคีเครือข่ายเราอยากจะให้คนทุกๆคนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการศึกษานะคะก็จะชวนทุกๆคนที่อยากจะเข้ามาช่วยเหลือในการจัดการศึกษาใครมีความรู้เรื่องอะไรมีความรู้เรื่องฟ้าทลายโจรมีต้นฟ้าทลายโจรเข้ามาแล้วก็มาเรียนให้เด็กเข้ามาเรียนรู้ค่ะ ก็อันนี้ก็เป็นแหล่งเรียนรู้ที่ดิฉันได้แนะนำให้รู้จักนะคะก็คือโคกหนองนาโรงเรียนแม่ใจวิทยาคมเป็นเว็บไซต์ที่เราพูดถึงศาสตร์พระราชานะคะสิ่งที่ ทำไว้นะคะจะไม่สูญหายกะไว้ว่าสิ่งนี้ก็จะสืบทอดต่อไปให้กับครูรุ่นน้องนะคะให้กับเด็กๆแล้วก็เยาวชนต่อไปในอนาคตได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศที่คณะครูระดมพลกันทำตัวของเว็บไซต์นะคะจะเห็นได้ว่าไม่ใช่ดิฉันกับคุณครูมงคลเราทุกคนคือผู้สร้างแหล่งเรียนรู้นี้นะคะเราทุกคนคือพระเอกนะคะแล้วก็เราทุกคนก็ รักในพื้นที่ที่เราทำนะคะเราใช้ความร่วมมือค่ะที่นี่จะใช้ความร่วมมือนะคะก็ได้หน้าตาสิ่งนี้ออกมานะคะ ค่ะดิฉันขออนุญาตให้คุณครูมงคลเพิ่มเติมค่ะ
คือ ผมพูดโดยสรุปให้ท่านฟังนิดนึงว่าจริงๆแล้วกระบวนการที่เราใช้ที่นี่นะครับเราไม่ได้ มองที่ผลเอาพุตที่ผลผลิตเหมือนเกษตรกรแต่สิ่งที่เรา กำลังชวนเด็กๆทำแล้วชวนครูทำก็คือผลเอาคิดเอาพุตที่เป็นกระบวนการคิดนะครับเด็กต้องคิดว่า ไอ้สิ่งที่กระทำอยู่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเขาเป็นภูมิปัญญาที่เขาจะต้องกลับเข้าไปช่วยพ่อแม่ไม่ใช่หมายความว่าเขาเรียนจบม.6 ที่นี่แล้วไปเรียนต่อในระดับ อุดมศึกษาแล้วทิ้งถิ่น บ้านเกิดไป เพราะฉะนั้นเราพยายามจะปลูกฝังเพื่อที่จะดึงเด็กกลับคืนมาสู่ ภูมิลำเนาเดิมโดยใช้กระบวนการทางการเกษตรผมเพิ่งได้คำถามมาจากผู้ปกครองเมื่อวันที่ไปเยี่ยมบ้านว่า ครูครับทำไมลูกผมมัน ขุดนาไม่เป็นเลย โรงเรียนสอนเกษตรไหมครับ ท่านเคยถามลูกไหมครับ ลูกท่านขุดเป็นไหมครับผมเจอคำถามที่ผมก็เลยตอบว่าตอนนี้โรงเรียนไม่ได้สอนเกษตรแต่โรงเรียนสอนแบบบูรณาการการใช้ประโยชน์จากพื้นที่เกษตรนะครับเพราะฉะนั้นปุ๊บเนี่ยเกษตรเพียวๆมันอยู่ไม่ได้ครับ นะครับศาสตร์ที่พระเจ้าอยู่หัวบอกเนี่ยบางคนเอาไปใช้ผิดนะครับ เศรษฐกิจพอเพียงไม่ได้หมายความว่าปลูกแล้วจะอยู่ได้นะครับท่านบอกว่าคุณต้องไปทำเรื่องบัญชีครัวเรือน คุณจะต้องทำหลายอย่างเพื่อที่จะเห็นการเปลี่ยนแปลงของครัวเรือน อันนั้นคือหัวใจของพระเจ้าอยู่หัวที่ท่านได้ดำรงดำริไว้นะครับผมมีโอกาสได้เข้าเฝ้า ท่านตอนปี 30 ที่ภูพานนะครับตอนนั้นเป็นบัณฑิตอาสาสมัครอยู่ นะครับท่านได้ให้พระราชดำริที่ชัดเจนเลยว่า สิ่งที่ท่านบอกเนี่ยไม่ได้บอกให้ชาวบ้านทำอยู่แค่นี้มันอยู่ไม่ได้ นะครับอยู่ไม่ได้แต่ให้ทำให้ครอบคลุมของครอบครัว นะครับให้รู้ตัวเอง นะครับท่านใช้คำว่าให้รู้สติ ให้รู้ตระหนักให้รู้จักคิด สามคำนะครับผมจำใส่หัวใจของผมไว้มาตั้งแต่เดี๋ยวนี้ครับในปี 30 นะครับเพราะฉะนั้นปุ๊บผมก็ได้นำเรียนสิ่งเหล่านี้ให้กับผู้ปกครองฟังแล้วก็พยายามที่จะ ให้เด็กได้เรียนรู้กระบวนการแล้วก็ปรับทางด้านหลังทั้งหมดเลยครับที่ท่านเห็นหลังโคกหนองนาทั้งหมดเป็นบ่อขยะนะครับ เป็นบ่อขยะทั้งหมดเราฝังกลบ แล้วเราก็ทำเป็นพื้นที่เกษตร จริงๆแล้วผมจะลามมาทางฝั่งนี้ด้วยซ้ำไปแต่เนื่องจาก มันมีการกระบวนการจัดการขยะที่ดีขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็มีพื้นที่เหลืออันนี้สิ่งเหล่านี้ที่จะต้องไปชูให้เด็กเห็นว่าถ้ามีกระบวนการจัดการที่สมบูรณ์ นะครับระบบมันสมบูรณ์เราก็จะมีทางออกที่ค่อนข้างที่จะมั่นคง นะครับไม่พูดถึงเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างเดียวไม่พูดถึงเรื่องเกษตรอย่างเดียว นะครับมันเริ่มพูดถึงเรื่องของภูมิปัญญาเดิมเดี๋ยวเราจะขึ้นไปฟังวิธีการสอนภูมิปัญญาของคุณครูในชั้นเรียนว่าท่านจะนำไปเด็กๆไปสู่กระบวนการนี้ได้อย่างไรนะครับซึ่งท่านนายอำเภอจิรัตน์เนี่ยเพิ่งฟื้นแก่เหมืองฝายนะครับท่านพชคงจะได้ยินมาเมินแล้วนะเราอยู่อีสานเราได้ยินมาเมินแล้วผมก็คนอีสาน นะครับผมอยู่อีสานมานานพอสมควรนะครับเราได้ยินแก่เหมืองฝายมาเมินแล้ว นะครับแต่มันหายไปเพราะฉะนั้นทำยังไงจะฟื้นเรื่องของศาสตร์พวกนี้คืนมาแล้วจะทำยังไงเด็กมันถึงจะรู้นะครับคงไม่ใช่เรื่องของไสยศาสตร์ นะครับแก่เหมืองฝายเป็นเรื่องของภูมิปัญญา นะครับทำยังไงจะจูนให้ไปสู่กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ได้อันนี้ คือตัวเอาพุตที่เราอยากเห็นที่ติดไปกับเด็กๆที่เข้ามาร่วมทำกิจกรรมเพราะฉะนั้นตอนนี้โรงเรียนปรับหลักสูตรให้เด็กมาทำโครงงานโคกหนองนา นะครับเขามาทำทุกวันครับแต่เขายังต้องไปเขียนโครงงานเขียนตัว เขาเรียกตัวอะไร โครงร่างออกมาให้ได้นะครับกรอบแนวคิดออกมาให้เจอเพราะฉะนั้นอันนี้ต่างหากที่เป็นหัวใจนะครับท่านรองมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ นะครับ
เพิ่มเติม ในของครูสักนิดหนึ่งเนาะคือจากที่ผมมาอยู่ประมาณ เกือบ2 ภาคเรียนสังเกตอย่างหนึ่งก็คือเด็กๆที่เข้ามาเนี่ย ที่สังเกตส่วนตัวนะก็มีอยู่3อย่างหนึ่งก็คือคุณธรรมเขาเกิดขึ้นนะครับอย่างเช่นว่าความอดทนต่างๆเนี่ยคือเวลาจะทำอะไรแต่ละอย่างเนี่ยเด็กกว่าจะขุดดินกว่าจะทำปุ๋ยกว่าจะทำอะไรได้นะผมไปดูเขาโชว์มือเขาบอกแม่มือหนูแตกไปหมดเลยพอทำไมต้องให้หนูมาขุดดินอะไรเงี้ยเกิดคำถามทำไมล่ะมันก็ได้อย่างทุกวันนี้เด็กมันโตมากับไอ้ตัวสมาร์ทโฟนเนาะมันเร็วปุ๊บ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 ทำให้ความอดทนเด็กพวกส่วนใหญ่เนี่ย ในเจนนี้น้อยมากเลยนะครับแต่เขามาทำตรงเนี้ยกว่าเขาจะมา ขุดกว่าจะปลูกผักกว่าจะโตกว่าจะอะไรต้องฟูมฟักต้องอะไรตรงนี้ก็คือการอดทนความรอคอยเป็นอะไรต่างๆอันที่สองก็คือเรื่องของการทำงานเป็นทีมที่สังเกตเห็นนะครับเพราะว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันต้องรวมกันร่วมกันนะครับอย่างกิจกรรมแต่ละอย่างกว่าจะได้เนี่ยบางทีสองบางกลุ่มนะครับ6 7 8 คนบางกลุ่มก็กลุ่มใหญ่มากเลยบางจุดเพราะฉะนั้นเขาก็จะต้องถกเถียงกันอะไรต่างๆนะคือหาทางออกหรือวิธีแก้ปัญหาที่ดีที่สุดนะครับเพื่อจะให้ งานของเขานี่มันออกมาดีที่สุดไม่ต้องมาทำซ้ำหรืออะไรต่างแล้วก็ให้ผลผลิตมันออกมาตามเป้าที่กำหนดไว้นะครับอันนี้ที่เห็นเขาคือบางทีก็ยืนดูเขาก็ถกกันสนุกสนานนะครับ พอดีบ้านพักผมอยู่หลังเนี่ยก็เลยเห็นพฤติกรรมเขาตลอดเลยมาเดี๋ยวก็เช้าเดี๋ยวก็เย็นนะอันนี้ก็คือการผูกใจอยู่กับงานนี่ก็คุณธรรมอีกอย่างหนึ่งอันที่สามนี่คือเรื่องของความเชื่อมั่นในตัวเอง นะเขามีภาวะผู้นำนะครับเพราะว่าเวลาที่เขาจะต้องนำเสนอมีเขาเรียกว่าทักษะของการนำเสนอด้วยนะเรื่องของการเป็นมัคคุเทศก์เพราะเด็กแต่ละชุดจะต้องนำเสนอแต่ละกลุ่มคณะที่เข้ามาศึกษาดูงานเขาก็จะมีทั้งต้องเตรียมความพร้อมแล้วก็ต้องพูดแล้วก็บางทีสิ่งที่เขาไม่ได้เตรียมไว้เนี่ยทางคณะที่ศึกษาดูงานก็จะถามปุ๊บก็ต้องคิดกระทันหันก็เลยทำให้เขาต้องหาข้อมูลมากกว่าที่เฉพาะครูเตรียมเขาไว้แค่นั้นนี่คือสิ่งที่สังเกตคือเรื่องของความเชื่อมั่นในตัวเองซึ่งผมว่าคุณสมบัติเหล่านี้นะครับมันเป็นอะไรที่เหมาะกับเด็กยุคใหม่นะครับซึ่งเดี๋ยวนี้เด็กยุคใหม่เนี่ยเราเห็นฆ่าตัวตายเยอะนะครับมีความไม่ค่อยอดทนทะเลาะวิวาทจากความไม่อดทนเนี่ยแต่ว่าเด็กกลุ่มนี้ครับได้ฝึกตัวเองผ่านเรื่องของโคกหนองนาตรงศูนย์การเรียนรู้ตรงนี้ก็เลยเขาก็ได้หล่อหลอมคุณธรรมเพราะกว่าจะสำเร็จแต่ละอย่างใช้เวลานะครับเหมือนคนรุ่นเราเนี่ยรุ่นเก่าเนาะก็ค่อนข้างจะมีคุณสมบัติตรงนี้อีกอันหนึ่งนะเสริมคือความรับผิดชอบนะครับเนาะคือเขาจะต้องมา ดูตามติดดูตรงนี้นะเพื่อให้มันเสร็จให้มันสำเร็จให้ได้อะไรต่างๆเนี่ยนะครับนั่นนี่เป็นสิ่งที่เป็นการปลูกฝังเขาไปในตัวผ่านกิจกรรมเหล่านี้นะครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราจะม้วนไปเข้าไปที่ห้องเรียนเลย
มีท่านใดที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกันไหมครับ
ค่ะ
แต่เดี๋ยวเผื่อเราไปนั่งฟังนะครับแล้วก็เด็กๆอยู่เราอาจจะไม่ได้แลกเปลี่ยนนะครับแล้วก็เราอยู่ตรงนี้ส่วนใหญ่เป็น คณะทำงานทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ ในฐานะที่ผ่านวงการมาแล้วก็เห็นอย่างนี้ค่อนข้างจะผมดีใจมากนะครับที่โรงเรียนแม่ใจวิทยาคมนะครับได้ทำเกือบเต็มรูปแบบนะครับ แล้วก็ปลูกฝังเยาวชน ให้สามารถที่จะไปบริหารชุมชนได้นะครับพึ่งตัวเองได้ในอนาคตนะครับ สิ่งที่ประเด็นแรกนะครับ ทางอาจารย์บอกว่ามีการมอบหมายเป็นคณะทำงานใช่ไหมคณะกรรมการตรงนี้ผมถามว่ามีคณะทำงานของนักเรียนไหมครับที่เป็นโครงงานตรงนี้มีไหมครับมีด้วยใช่ไหมครับแล้วก็โรงเรียนแม่ใจวิทยาคมมีประมาณ800ใช่ไหม800ลงมานะครับ793ไม่ทราบตรงนี้แปลงตรงนี้ มันมีการสอน สักกี่ชั้นเรียนครับมไหนบ้างครับ
จะเป็นถ้าเป็นตัวของ ชุมนุมนะคะ ชุมนุมเนี่ยจะมีเด็กอยู่ทั้งหมดตอนนี้148 คน นะคะชุมนุมนี้ก็จะเป็นทุกระดับเลยค่ะตั้งแต่ม.1 จนถึงม.6 ที่เขามีใจรักนะคะเขาอยากจะเข้ามาเรียนรู้ก็จะมีชุมนุมเขาเรียกว่าชุมนุมโคกหนองนาโมเดลโรงเรียนแม่ใจวิทยาคมเลยค่ะก็ที่ท่านเห็นเมื่อกี้นั่นคือเด็กชุมนุมนะคะที่เป็นมัคคุเทศก์น้อยนั่นคือเด็กชุมนุมนะคะ แล้วก็จะมี การจัดการเรียน สอดแทรกไปในรายวิชาโครงงานตอนนี้ก็จะมีอยู่ม.1 ม.2 ม.3 มีทุกระดับแทรกเข้าไปในรายวิชาการศึกษาค้นคว้าอิสระหรือวิชา IS อันนี้ก็จะเป็นม.2 กับม.5 นะคะแล้วก็จะเป็นโครงงานระดับสูง เป็นเด็กชั้นม.6 เป็นเด็กม.6 ค่ะเป็นโครงงานระดับสูงเพื่อท้องถิ่นและชุมชนนะคะอันนั้นก็คือเขาจะต้องศึกษาแล้วก็สามารถเอางานของเขาออกไปเผยแพร่กับชุมชนได้นั่นคือระดับม.6 แต่เด็กๆน้อยๆพวกนั้นเป็นโครงงานแบบทดลองเล็กๆน้อยๆแต่ม.6 เป้าหมายคือ ต้องทำเป็นเขาเรียกว่าวารสารแล้วก็บทความวิชาการ ให้กับชุมชนค่ะ นี่คือเป้าหมาย
ผมจะหวนตอบคำถามตรงนี้อีกนิดนึงตอนนี้เนี่ยเด็กที่เราต่อยอดมาเด็กเรา ไปแข่งโครงงานที่เป็นโครงงานทางการเกษตรนะครับคือแชมพู สระผมลิ้นจี่นะครับได้เป็นโครงงานระดับนานาชาตินะตอนนี้กำลังจะพัฒนาแต่ตอนนี้จดลิขสิทธิ์เรียบร้อยนะครับมีผลิตภัณฑ์เรียบร้อย ตอนนี้เรากำลังจะพัฒนาตัวผลิตภัณฑ์แล้วก็โครงงานเพื่อเข้าไปแข่งขันในระดับนานาชาติอีกครั้งหนึ่ง
อืม
นะครับ
ครับ
ปีนี้ก็ได้ที่1ใน 4
โอ้น่าชื่นชมมากเลยนะครับ อีกประเด็นหนึ่งนะครับ เห็นอาจารย์บอกว่าเนี่ยครับมันมีโครงงานนะครับทั้งในระดับสูงแล้วก็มีมสองมห้าใช่ไหมครับทำโครงงานเหมือนทำงาน IS อะไรประมาณเนี้ยครับ จริงๆงาน IS ระดับปตรีเนาะที่เขาสอนกันแต่เนี้ยต้องระดับนี้
ใช่ เออ
<laughs> ก็
ตอนนี้ถูกบรรจุไว้โรงเรียนแม่ใจเป็นโรงเรียน
เออ
World Class ค่ะเพราะฉะนั้นหนึ่งใน
ครับครับ
World Class ก็คือจะต้องมีวิชาการศึกษาคุณภาอิสระที่เราเรียกกันว่า
อืม
IS นะคะ แล้วก็การสอนเป็น EIS เป็นภาษาอังกฤษนะคะ อีก 2เมนูนะคะ
อืม อืมนะครับ
อีกหน่อยก็คงจะพัฒนาเด็กให้นำเสนอเป็นภาษา
ครับ ทีนี้เนี่ยปีหนึ่งเนี่ยนะครับโครงงานที่ออกมาเนี่ยเยอะไหมครับ มีการแข่งขันไหมครับแต่ว่าเด็ก ตอนทำโครงงานเสร็จแล้วเนี่ยเด็กต้องนำเสนอใช่ไหมครับเป็นคลาสเป็นกลุ่มไปนะครับประมาณนี้
คือขออนุญาตนิดนึงตรงนี้นี่เด็กจะต้อง เด็กเนี่ยจะต้องนำเสนอมาสุดที่ผมเนี่ยตอนแรกผมมาใหม่ๆผมว่าโอ้